ติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจเครื่องบิน
อ่าเด็กๆเห็นเครื่องบิน
Tewnew Channel
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีค่ะพี่เมย์วันนี้หนูมาทำอะไรลูก
เรียน
วันนี้เด็กๆมาเรียนออนไลน์ค่ะ
วันนี้นิวใส่ชุด
อ่า นี่ Spiderman กับกัปตัน Amarica มาเรียนออนไลน์ใช่ไหม เพราะว่าโควิดคนเป็นเยอะคุณครูเลยให้มาเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ อ่า ตั้งใจฟังคุณครูค่ะ ตั้งใจฟังคุณครูนะ
เอ้าเราระบายไปยัง
นะ อ่า เดี๋ยวเราดู เราดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วก็คุณครูจะบอก ท้ายคลิปว่าให้หนูหนูระบายสีภาพไหน หนูก็ทำตามคุณครูที่คุณครูบอกนะคะ โอเคไหม อ่า ตั้งใจฟังนะคะเด็กๆ อ่า คุณครูก็จะส่งคลิปการเรียนการสอนมาให้สำหรับเด็กอนุบาล อ่า น้องเป็ดอินดี้ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เด็กๆดูคลิปเสร็จแล้วคุณครูก็จะมีบอกว่าให้ระบายสีหน้าไหนหน้าไหน เดี๋ยวเด็กๆทำตามนะ อ่า เดี๋ยวให้เด็กดูคลิปก่อนค่ะ อันนี้เด็กๆดูคลิปกำลังใกล้จะจบค่ะ แล้วก็เราก็ไปดูว่าคุณครูสั่งงานอะไรในท้ายคลิปของเราใช่ไหมครับ
แจ๊ะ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 
นะ
นมเย็น
ลมเย็น
นะคะนิวนิวนิวเข้าไม่ได้
ครับ
อ้ายนิวมันเข้าไม่ได้อ่ะ
อืม
อ้ายนิวมันออกไม่ได้
อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราดูคุณครูค่ะว่าสั่งอะไรท้ายคลิปค่ะ อ่านี่ค่ะ เมื่อกี้เราดูคลิปเสร็จแล้วคุณครูก็สั่งงานท้ายคลิปให้เด็กๆระบายสี นี่คือผลงานของพี่ตังเม โอเคไหม
กับตาอเมริกา
ใช้ได้ค่ะ นี่คือฝีมือของเด็กๆระบายเอง
ฮะไม่ขับไอ้ นี่ทำไมว่า
อ่า มาดูของอนิว นี่คือฝีมือของอนิว
มันใช้ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็โอเคใช้ได้ให้ดาวตัวเองด้วยนะ ให้ตั้งหกดาวเนี่ย โอ้โห
นะครับริวเป็นสีบัง
อ่าของพี่เมย์ราคาได้กี่ดาวคะ
มันจะบอลนะ
พี่เมย์ก็หกดาวเหมือนกัน นี่คือของ นี่คือฝีมือของเด็กๆค่ะ หลังจากดูคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งมาให้เสร็จแล้ว
เลอะ เลอะเลอะ
อ่าใช้ได้ใช้ได้เพราะหนูระบายเองใช้ได้ค่ะ เอาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจเครื่องบิน
อ่าเด็กๆเห็นเครื่องบินไปแล้ว <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
กดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้น้องอาเดียวกับน้องตังเมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ